สวัสดีครับผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับวันนี้เราจะมาต่อกับอีก2สีนะครับก็คือเรือนหน้าปัดสีขาวนะครับแล้วก็อีกเรือนหนึ่งเนี่ยจะเป็นในหน้าปัดเป็นสีพื้นเลยเนาะเป็นสีดำนั่นเอง2สีนี้ก็ได้ว่าเป็นคนละขั้วกันนะครับวันนี้เรามาดูใน2สีนี้กัน ก็ถ้าให้พูดถึงในรูปแบบของ Mako Design 40 หรือว่าใน Mako ใหม่เนี่ยจากที่เขาเอาขนาดแบบ 41.8 นะลงเหลือ 39.9 เนี่ยมันก็ทำให้กลุ่มลูกค้านะที่เป็นคุณสุภาพสตรีเนี่ยชอบมากขึ้นนะครับ ก็แล้วก็โดยถึงแบบผู้ชายแบบแขนเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะถูกใช้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับก็เริ่มแรกเลยนะผมพาไปทวนในสเปคกันก่อนนะครับอันนี้คือสเปคทั้งหมดของทั้ง2เรือนนะซึ่งไม่ว่าจะเป็นใน case size ต่างๆตัวเรือนตัวเครื่องต่างๆเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ 39.9 นะครับเป็นเครื่อง In-house เนาะ F6722 นะครับ In-house เนี่ยเพื่อนๆถามว่ามันคืออะไรมันคือกลไกที่เขาผลิตขึ้นเองโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ชื่อว่า In-house อย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นการเอาเครื่องจากที่อื่นเอามาใส่แล้วก็เอามาตีตาแบรนด์ตัวเองในรูปแบบของนาฬิกาแบบต่างๆซึ่งเราจะเห็น micro brand ต่างๆนะครับ หลากหลายแบรนด์นะครับที่เลือกใช้เครื่องแบบพวก ETA บ้างล่ะเครื่อง Citizen 8002 บ้างล่ะหรือว่าเครื่อง Sellita บ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นกลไกที่เลือกใช้งานแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดแบรนด์ไหนเนี่ยที่ขึ้นชื่อว่าเป็น in-house นะก็แสดงว่าเขาจะเป็นแบบผลิตเองโดยตรงเลยนะครับก็คือผลิตเองใช้เองนะครับก็คือค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์แล้วก็มั่นใจในประสิทธิภาพของตัวเองนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเครื่อง in-house นะ เรามาดูในหน้าปัดของ2สีนี้ใกล้ๆกันนะครับ ก็ถ้าให้เริ่มจากสีขาวก่อนเนี่ย ตัวสีขาวเนี่ยหน้าปัดเนี่ยมันจะออกเป็นแบบสีขาวเงินๆนะมันก็ไม่เชิงเป็นแบบเงินซะทีเดียวนะถ้าเกิดเราเทียบกับใน ตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีที่มันออกเงินๆเนี่ยมันก็จะออกแนวเนี่ยหน้าปัดสีขาวนั่นแหละแต่สีขาวของเขาเนี่ยมันจะไม่สีขาวแบบด้านๆนะมันจะออกเป็นสีขาวแบบมีความเงา มีความเคลือบเงานิดหน่อยนะครับแล้วก็ตามหลักชั่วโมงตามเข็มชั่วโมงนาทีต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการตีแบบสแตนเลสเงาๆเหมือนตัวปกติเหมือนตัวเรือนเนวี่เลยที่เราชมรีวิวไปนะครับแต่ว่าเรือนสีขาวเนี่ยจุดเด่นของเขาคือการมองข้ามหน้าปัดที่มันง่ายเนื่องจากตัวหน้าปัดเนี่ยมันมีความสว่างในสีของเขาเนาะเวลาเราดูเวลาหรือว่าจะทำอะไรเนี่ยหน้าปัดสีขาวค่อนข้างจะได้เปรียบนะเวลามีสิ่งสกปรกหล่นหรือว่ามีฝุ่นเกาะหรือว่ารอยนิ้วมือโดนอะไรอย่างเงี้ยพวกหน้าปัดสีขาวเนี่ยจะเป็นสีหนึ่งที่ได้เปรียบมากๆนะครับใครที่รู้สึกว่าชอบในหน้าปัดสีขาวเนี่ยผมว่าเรือนนี้ก็อีกเป็นหนึ่งสีนะที่ผมว่าสวยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าปัดสีขาวนะครับ ต่อมานะครับหน้าปัดสีดำนะครับหน้าปัดสีดำนี่ก็จะออกเป็นแบบดำๆเงาๆเนาะก็พื้นหลักของเขาก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีความเคลือบเงานิดหน่อยนะครับส่วนเข็มชั่วโมงเข็มนาทีต่างๆเนี่ยก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับสีดำเนี่ยข้อดีของเขาคือมันสู้แสงแล้วมันเล่นแสงมันมีความแบบสวยงามมากกว่าในการแบบเวลาเราโดนแสงอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเพราะว่าสีดำเป็นสีหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเล่นแสงแล้วก็ใส่ออกงานสวยนะครับก็เป็นอีกสีหนึ่งนะที่น่าสนใจเนาะใครที่ต้องการแบบสีแบบโทนแบบปกติสีดำอะไรอย่างเงี้ยเรียบๆใส่สูทหรือว่ารองเท้าหนังสีดำหรือว่าอะไรที่มันเป็นสูทสีดำเงี้ยผมว่าในหน้าปัดสีดำกับเข้ากับชุดทั้งหมดผมว่ามันก็โอเคนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบสีน้ำเงินสุดมันเป็นสีน้ำเงินที่ไม่เหมือนน้ำเงินอื่นอ่ะมันออกเป็นเนวี่แบบกลมๆแบบจางๆอ่ะผมเรียกไม่ถูกมันเป็นสีแบบสวยมากจริงๆ คือมันไม่ใช่เป็นสีน้ำเงินแบบทั่วไปที่เราเห็นเป็นหน้าปัดสีน้ำเงินเนาะมันจะออกเป็นน้ำเงินแบบ ควันๆหน่อยอ่ะชอบมากนะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบสีพื้นเนี่ยผมว่าในหน้าปัดสีขาวหรือว่ากับหน้าปัดสีดำเนี่ยผมว่าก็ใช้ได้นะ อันนี้ก็จะเป็น ในรูปแบบของ2เรือนนะ ก็ถ้าให้แบบว่าถ้าให้พูดถึงถ้าเลือก2เรือนนี้นะผมว่าหน้าปัดสีขาวสวย ดูแลง่ายนะครับฝุ่นไม่เกาะอาจจะเกาะแหละแต่ว่าไม่เห็นชัดมากแต่พอเป็นสีดำเนี่ยมันได้ความ luxury ได้ความแบบใส่ออกงานแล้วมันวิ้งเนาะมันก็มีความแบบแตกต่างกันพอสมควรนะในหน้าปัดสีขาวกับหน้าปัดสีดำ โดยรวมแล้วผมว่ามาโกะใหม่เนี่ยดีนะดีเกือบทุกสีเลยนะครับ เนาะเราค้างกันอีกสีหนึ่งก็คือสีแบบสีส้มเนาะสีแบบสีเนื้อสีแซลมอนเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ผมหยิบในรูปแบบของ steel มาให้ดูก่อนนะครับ ก็จุดเด่นเลยเอาสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปอื่นแล้วมาดูคลิปนี้คลิปแรกเนาะจุดเด่นของมาโกะก็คือเม็ดเกลียวนะเม็ดเกลียวคือเวลาเราตั้งเวลาเนี่ยเราต้องคลายเม็ดก่อนนะครับแล้วก็การปรับปรุงในเรื่องของการดึงสุดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะไม่คอนมากเหมือนแต่ก่อนนะครับแล้วก็รู้สึกได้เลยว่า ตัวสายตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับไม่มีช่องว่างระหว่างกันแล้วก็ในส่วนของตัวขอบเนี่ยก็หมุนไม่ใช่ว่าหมุนยากมากมายนะก็ให้จับตามตำแหน่ง12กับ6เวลาหมุนเนาะก็จะพอหมุนขอบได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้แบบว่าปกติเลยนะครับส่วนตัวกระจกเนี่ยแน่นอนเลยนะครับเป็นกระจก sapphire ละนะครับมันเลยไม่ในราคาแบบ 15,000 แบบเนี้ยมันเป็นหนึ่งในคู่แข่งของแบรนด์แบบ Seiko เลยจากปกติเนี่ย Seiko 5 Sport เนาะ 13,000 นิดๆอยู่ละนะครับราคาป้ายแล้วก็ยังไม่ได้เป็นกระจก sapphire แต่พอมาเป็นเรือนนี่ราคาป้าย 15,000 แล้วก็ยังไม่รวมส่วนลดนะก็เป็นกระจก sapphire มาละมันก็ทำให้รุ่นพวกนี้น่าจะขายดีแล้วก็ได้เปรียบกับแบรนด์คู่แข่งพอสมควรนะครับ เวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ยผมให้เอาสีน้ำเงินแล้วกันนะก็เพื่อนๆลองดูนะครับมันค่อนข้างที่จะเข้ารูปแล้วก็ถ้าเป็นคุณสุภาพสตรีใส่เนี่ยผมรับรองได้เลยว่า ใส่ได้แล้วก็ใส่ได้กระชับมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับเพราะ case size เขาเล็กลงละ นะครับมันค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับ ใครที่แขนเล็กหรือว่าต้องการนาฬิกาเล็กๆแบบเป็นนาฬิกาแบบสายลุยเล็กๆหน่อยเนี่ยผมว่าในหน้าปัดสีขาวก็ใช้ได้ นะครับหรือว่าจะชอบเป็นหน้าปัดสีดำอันนี้ผมว่าก็ไม่ว่ากันนะครับได้เหมือนกัน ส่วนราคาเนี่ยก็ยังมาเท่ากันนะถ้าเป็นในเรือน steel เนี่ยจะอยู่ที่ 15,000 ถ้าได้เป็นเรือนที่ไม่ใช่สาย steel ก็อยู่ที่ 14,000 นะครับ ก็ลองเลือกซื้อกันดูนะครับแต่ผมว่าสวยทุกสีแหละ แต่ให้ผมเลือก สีที่สุดนะ ผมเลือกสีกรมนี้เรือนนี้ ผมว่าเพื่อนๆต้องชอบมากๆนะครับใครที่ชอบแบบแนวโทนนี้อยู่แล้วเนี่ยผมว่าเรือนนี้น่าจะมีติดไว้นิดนึงเพราะว่าเวลาเราไม่รู้จะใส่เรือนไหนแล้วก็แบบอยากได้แบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องข้อมือมากแล้วก็อยากได้แบบการใช้งานจริงๆจังๆทนด้วยทนรอยอะไรทนอะไรอย่างเงี้ยผมว่า Mako Design 40 หรือว่าในรูปแบบ Mako 40 เนี่ยใช้ได้ในรูปแบบของสีกลมหรือว่าสี navy นะ สวยมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ เรือนหน้าปัดสีน้ำเงินนะครับก็ลองเลือกดูกันว่าเราชอบสีไหนนะครับ ก็เพื่อนๆชอบสีไหนกันเพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกนิดหนึ่งก็ได้นะว่าชอบสีไหนมากที่สุดนะครับ ก็วันนี้นะครับฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสีขาวเนาะกับสีดำนะครับ ก็ใครที่ชอบเรือนนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปสั่งซื้อผ่าน Shopee ได้นะก็จะมีทั้งผ่อนชำระนะครับมีทั้งโอนเงินต่างๆนะครับแล้วก็ใครที่มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมก็สามารถกดใช้ได้เลยนะครับก็ใครสะดวกทางไหนก็ติดต่อทางนั้นนะครับ วันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝาก2เรือนนี้ไว้ประมาณนี้นะครับก็เจอกันที่ต่อไปครับผมสวัสดีครับ